สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมา โรบิ้น NB2510 นะครับก็คือมีพี่ๆ FC จำนวนมากเลยที่ถามว่ารุ่นนี้มีหรือไม่ผมได้มาตัวหนึ่งนะครับสภาพดีเลยแหละนะครับ ลานใหญ่ๆแบบนี้เป็นลานสตาร์ทเบาลากออกแล้วก็ติดนะครับขายเท่าไหร่ 3,800 รวมส่งนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ล้างเลย เนี่ยเพิ่งมาลงตู้จากญี่ปุ่นคันเร่งลักษณะเนี่ยโรบินเดิมมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับหลายคนบอกไม่ถนัดลองไปใช้ดูก่อนนะพี่นะ ลองเดิมๆญี่ปุ่นเขาใช้แบบนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาครับตัวนี้ครับน้ำหนักค่อนข้างเบา4 โลกว่าเหมาะมากเลยกับผู้สูงวัยและผู้หญิงแม่บ้านนะครับที่อยากจะช่วยกันตัด38รวมส่งครับเก็บปลายทางเอา 4,000 ของแถมมีครบนะครับมีใบมีดบางย่าสายสะพายเดี๋ยวลองดึงดูก่อน <coughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกองให้อันนี้กองมันไม่มีมาจากญี่ปุ่น เห็นปะไม่หือไม่อือใช่ปะ
ไม่อืดไม่อืด
นี่
ลานเบาลานเบา
ลานเบาลานเบาลานเบา
นะลานเบา
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องผ่าประกอบใหม่หมดเลยใครซื้อตัวนี้แบบ คือจริงๆการรีวิวแบบนี้มันคือการขายซื้อขายกันแบบเชื่อใจกันสุดๆอ่ะบางท่านจะต้องการฟังเสียงด้วยนะ แต่ว่าผมเอาเป็นว่า ผมขายให้กับลูกค้า ที่ดูเรามานานแล้วดีกว่านะครับและเชื่อว่าเราทำให้ติดและพร้อมใช้ให้แน่นอน PF ได้เลยพี่ไม่ต้องคิดมากเพราะว่ามันมีตัวเดียว นะครับได้สภาพนี้มาตัวเดียวเลย
ถือว่าสวยค่อนข้างสวยนะครับ แต่ก็มันจะมีตำหนิแค่ตรงช่วง
สติกเกอร์ถลอก
รอยถลอกของสติกเกอร์นั่นเอง
สติกเกอร์ถลอกนิดนึง
นะครับ
ที่เหลือครบเดิม
ที่เหลือโอเคเลยนะฮะคันเร่ง
ครบเดิม
นะครับสวิตช์กดดับอยู่ด้านนี้
แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ กล้าเล่นได้เลยครับเพราะว่าถังใหม่ผลิตเสร็จแล้วเสื้อลูกใหม่ผลิตเสร็จแล้วคาร์บูเรเตอร์นี่ยิ่งง่ายเลยนะครับหาได้ตามท้องตลาดเลยนะครับ คลัชก็ทั่วไป เฉพาะกิจนะครับอย่างหัวเกียร์อย่างเงี้ยวันหน้าก็มาเบิกกับเราไอ้พวกนี้เบิกที่ร้านมีให้หมดนะครับเชื่อผมหรือไม่ไม่รู้นะลานสตาร์ทวันนี้ผมแกะทำเก็บสต็อกไว้ตั้งเยอะลานใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้ขายด้วยเก็บไว้ให้ลูกค้าแหละวันหน้าเราก็ไม่รู้เผื่อใครไม่เป็นไปกระตุกไปอะไรอย่างเงี้ยจนมันพังมันแตกมันหักหรือว่าไปก็ มีบริการให้นะครับ อ่ะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ โรบิ้น NB2510 นะครับ Made in Japan ที่ยังไม่ได้ล้างนะตัวนี้นะ น้ำหนัก4 โลครึ่งนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดขึ้นมานี่สวยเลยตัวนี้ นะครับก็ประกันเครื่องยนต์ให้120 วันนะครับดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ